สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ มีไผได้ติดตามของเจ๊ตาบ่น้อค่ะ เข้าบนอย่างบ่ได้กลับ 92 เนาะค่ะ เอ้ย 92 เนาะ ไปเบิ่งตัวเลขตัวใหม่กันค่ะ จ้า นี่จะเป็นแนวทางของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เข้าเต็มๆ เด้อพี่น้อง สองตัวบนเนาะ อย่างบ่ได้กลับเลยค่ะ ของเจ๊ตาพารวย มีไผตามเจ๊ตาบ่น้อ มีไผได้บ่น้อพี่น้อง ได้กันบ่น้อนี่ค่ะ เข้าไปเลย 92 เนาะ อย่างบ่ได้กลับเลยค่ะ เข้าไป 92 ของเจ๊ตา คันผู้ใดได้ผู้ใดตามก็ดีใจนำเด้อค่ะ เจ๊ตา ถูกเนาะค่ะ แล้วก็วิ่ง 9 เนาะ วิ่งรูดเข้า 9 เนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กดติดตาม ติดตามไว้ค่ะพี่น้อง เอาไว้พิจารณากันเนาะ วันที่ 11 ที่ผ่านมาของเจ๊ตากับเข้าอยู่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ เข้าไป 92 บ่ได้กลับ แต่เจ๊ตาบ่ได้วงกลมไว้ดอกค่ะ ตัวเน้นบ่เข้าเนาะ ตัวบ่เน้นเข้า ถือว่าเข้าเนาะค่ะพี่น้อง ติดตามกันต่อเด้อค่ะ ฝากไว้พิจารณาซ่อมกันเนาะ เลขของเจ๊ตา อันนี้จะเป็นวันที่ 14 เนาะค่ะ 14 เป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้อง เป็นพรุ่งนี้ ลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ตาแน่ เลขเข้าอยู่เจ๊ตาก็ดีใจ มื้อนี้ก็มาวางไว้อีกแล้วค่ะ วางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ ของเจ๊ตาวิ่งรูดจะมี 3 กับ 7 เด้อค่ะ 3 กับ 7 สองตัวหกหาง ก็จะมี 30 35 36 75 79 70 ค่ะ เบิ้ลจะ 33 77 เนาะ สามตัวมีสามหางเด้อค่ะ อันนี้ตัวเน้น เน้นของเจ๊ตา 335 736 779 ค่ะ ฝากไว้พิจารณากันเนาะค่ะ แนวทางของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ จะเป็นพรุ่งนี้ออก 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง เอาไปพิจารณากันเบิ่งว่ามื้ออื่น เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ถ้าเลขหลุดก็ขออภัย ขออภัยหลายๆ ขอโทษหลายๆ เนาะ คันมันหลุด คันถ้าเข้ากะ คันมีไผตามไผ ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่งเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ฝากไว้ แคปหน้าจอไว้ค่ะ หรือสิเขียนไว้เนาะ แคปหน้าจอถ้าใครสนใจแนวทางของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ 11 ที่ผ่านมาก็เข้าไปอย่างบ่ได้กลับเนาะ สองตัวบนเนาะค่ะ 92 เนาะ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ของมื้ออื่นค่ะพี่น้อง ของวันพรุ่งนี้วันที่ 14 เนาะค่ะ จันทร์ที่ 14 เนาะ เลขของเจ๊ตา ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเจ๊ตา ขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งหลายที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณทุกคนเลย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นของมื้ออื่นเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุข รวยๆ สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปใดก็เดินไปให้มีโชค กลับมาก็ให้มีชัย เฮงๆ ปังๆ กันทุกคน คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ